ตัดสายนาฬิกาก่อน หรือว่าติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาก่อนคำถามนี้ก็มีลูกค้าถามมาบ่อยนะครับ ก็คือติดฟิล์มกันรอยก่อนนะครับ ไม่ใช่เพราะว่าเราอยากขายของนะครับ แต่การที่เราติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาก่อนที่จะไปตัดสายเนี่ยมันคือการป้องกันครับ เพราะว่าเวลาช่างเขาตัดสายนาฬิกาเนี่ยมันจะต้องใช้อุปกรณ์ในการถอดตัดต่อสายนะครับ ถ้ามีฟิล์มอยู่เนี่ยโอกาสที่นาฬิกาจะเป็นรอยเนี่ยแทบเป็นศูนย์นะครับ อย่าลืมนะครับว่าเครื่องมือเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้นาฬิกาเป็นรอยได้เหมือนกันนะครับ เกิดจากอุบัติเหตุได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ถ้ามีฟิล์มอยู่เนี่ยจบเลยครับนาฬิกาจะไม่เป็นรอย แล้วพอตัดสายเสร็จ
นะครับ ก็ เอามาให้เราตรวจสอบได้อีกครั้งนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าตัดสายแล้วมีฟิล์มเสียหายนะครับ มีรอยที่โดนเครื่องมืออุปกรณ์นะครับ เราดูแลให้เปลี่ยนให้เลยนะครับ ตอบคำถามข้อนี้แบบนี้ครับ ควรติดฟิล์มกันรอยนาฬิกาก่อนนะครับ ที่จะไปตัดสายนาฬิกาครับผม